สองมาใหญ่หน่อยรอดจากโมนะคะช็อตสอง เอ้ย Inga fara inga fara แน่ vänta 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 din kommer แน่ de kommer snart เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันสิมาทางนี้นะคะ เขาต้องเอาลูกของเขาเอง
Vi har göra ren.
แน่ คอมมา
Göra ren.
สิบสิบสิบ go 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 Bra!
Nästan, nästan!
อ่ะอ่ะอ่ะเย้ En gång en gång สองเราบอกก็สองแล้ว
เออทั่วของเงินเลยเหรอ ทั่วเลยเหรอ
อ่ะอ่ะ บ้านมาได้ตรงตัด
ตามไม่ยายน้อยรอบสองเลยไม่ยายน้อยเขาได้แต้มกันมาทุกคนเลยได้มา ปุ่นท่าเบิ่งทาเบิ่งทานะเฮ้ยท่าผิดแล้ว เบิ่งท่า แต้มมาได้เอาเอาเอาท่าไปก่อน
ท่านี้ที่เหลว
แต้มแต้มไม่ได้เอาท่าไปก่อนนะคะ
ท่านี้ที่เหลว
ของแม่บัวอัน
ไม่อยากจะบอกเลยว่ามาล้างแต้ม
ย่าโนดเก่ง บราย่าโนด
ตกอ่างก็มันก็มาแลนไปมามันออกห่างบักโดด บรรยายไม่หน่อยชนะด้วย เราสองคนนอนนอนอัญชลีออตา อ๋อเด้ซิบดูฮอเอ็นบ่ไล่ยอ
ถอยจาก
เมื่อดีแล้วก็ เขาได้แปดปูไอไอปูได้หนึ่งลิฟได้หนึ่งมันใหญ่หน่อยยังศูนย์อยู่ด้วยค่ะสองรอบเราศูนย์นอนนอนเราเก่งเราเก่ง <laughs> เดี๋ยวมารอช็อตสามนะจ๊ะ